สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มดับเบิลยูดีจีค่ะ
พวกเรากลุ่มดับเบิลยูจี จีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแบบรวมตัวกันทำไมใช่ไหมคะ ก็คือพวกเรานะคะเป็นตัวแทนนะคะจากกลุ่ม ดับเบิลยู ดี จี นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มาจากนักสืบสายน้ำบวกกับไกด์มัคคุเทศก์นั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะรวมตัวกันเพื่อให้น้องๆนะคะ ได้รับความรู้เรื่องป่าชายเลนแล้วก็ชีวิตริมเขื่อนหรือว่าชีวิตริมฝั่งแม่น้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็เตรียมความรู้ให้กับน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในเนี่ยมีความรู้อะไรที่น่าสนใจบ้างไป
สำหรับฐานนี้นะคะก็คือฐานของป่าแสมค่ะ ซึ่งแสมเนี่ยจะจำแนกออกเป็นทั้งหมดอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันได้แก่แสมดำแสมทะเล และก็แสมขาวค่ะ จุดเด่นของแสมเลยนะคะ รากของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนรากที่เหมือนดินสอค่ะ ที่เรียกว่ารากหายใจนั่นเองนะคะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะแสมเนี่ยยังเป็นไม้เบิกนำของป่าชายเลนอีกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับฐานนี้นะคะ ชื่อว่าฐานป่าโกงกางค่ะ ซึ่งป่าโกงกางเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของป่าชายเลนของเราเลยนะคะ ส่วนป่าโกงกางเนี่ยก็จะมีโกงกางสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งโกงกางใบเล็ก แล้วก็โกงกางใบใหญ่ค่ะ ซึ่งลักษณะรากของมันเนี่ยก็จะเป็นรากค้ำจุนนะคะ ที่ค้ำจุนจาก พื้นโคลนขึ้นมาแล้วก็พยุงตัวเองค่ะ
ครับสำหรับฐานนี้นะครับมีชื่อว่าเอ่อชีวิตริมแม่น้ำบางปะกงนะครับผมสำหรับฐานนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงเอ่อวิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับผมอ่าก็จะเป็นอย่างเช่น ปูก้ามดาบนะฮะ เอ่อปูก้ามดาบนี่จะเป็นนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งบอกเอ่อ น้ำขึ้นน้ำลงนะครับผมแล้วก็จะมี ต้นไม้ประจำโรงเรียนของเรานะครับผมนั่นก็คือต้นลำพู นะครับ